ทานกี่กล่องถึงจะเริ่มเห็นผลคะ
จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ
แยกเลยได้ไหมแยก original กับ plus เลย แยกเลย
จริงๆแล้วค่ะสองตัวเนี้ยหนึ่งอ่ะมันอยู่ขึ้นกับว่าเราน้ำหนักเท่าไหร่
ค่ะ อืม
ด้วยแล้วก็เรามีปัญหาในเรื่องของระบบฮอร์โมนร่างกายไหม
ค่ะ
แล้วการทานเนี่ยคืออยากจะให้เห็นผลเนี่ยคือต้องทานติดต่อกันอย่างน้อยหนึ่งเดือน
อืม
เพื่อเพราะว่าบางครั้งเนี่ยร่างกายเราสมมติบางทีซาร่าทานคุณเชียร์ทานระบบเผาผลาญร่างกายเราต่างกันใช่บางทีซาร่าอาจจะเห็นผลตั้งแต่สองสองวีคแรกแต่ว่าคุณเชียร์อาจจะเห็นผลหนึ่งเดือนซึ่งซึ่งแต่ละร่างกายของคนไม่เหมือนกันแต่ว่าก็ควรทานต่อเนื่องติดต่อกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ไม่เหมือนกันใช่ ค่ะ อ่าฮะ อ่า โอเค แล้วก็หนึ่งซอง อันนี้ อันนี้นี่ตอบผู้ที่เข้ามาในไลฟ์นะคะ หนึ่งกล่องเนี่ยมีสิบซองสำหรับกล่องทั้งสองนี้เลยนะคะ
ค่ะ
ทั้งสองรุ่น แต่ถ้าเป็นกล่องแบบนี้ที่เป็นไซส์เล็กหน่อย อันนี้จะเป็นหกซองสำหรับตัว original นะคะ แชร์ให้ฟังแบบนี้แล้วกันของเชียร์เนี่ย ช่วงที่ทานตัว original เนี่ย กล่องแรกนะ น้ำหนักไม่ลงเลยสำหรับเชียร์ แต่เรารู้สึกว่า เอ้ย ไซส์เนี่ยมันเริ่มเปลี่ยน เหมือนกางเกงมันเริ่มหลวม ก็เข้าใจว่าเราผอมลงแล้วนะ พอเราไปชั่งน้ำหนัก อ้าว น้ำหนักไม่เปลี่ยนเลยฮะ ไม่เป็นไรทานต่อ พอมาเริ่มกล่องที่สองเนี่ย เริ่มเห็นน้ำหนักละว่ามันเปลี่ยนแปลง หมดไปหนึ่งเดือนสำหรับเชียร์ก็คือสามกล่องของตัว original นะคะ เชียร์ลงไปทั้งหมดสี่กิโลนะคะผม อันนี้ส่วนตัวก่อน มีอีกท่านหนึ่ง อันนี้เป็นช่างแต่งหน้า อ่า ค่อนข้างมีอายุหน่อย แล้วก็เป็นสาวประเภทสองนะคะ คือแม่เนี่ย โอ้โห น้ำหนัก เอ้ย อายุก่อน อายุประมาณ ห้าหกสิบ
อืม
คือแกตอนนั้นแกกินตัวนี้เหมือนกัน original เดือนแรกไม่ลงเลย แต่เดือนที่สองเนี่ย ปรากฏว่าพอเริ่มลงนะ แล้วผ่านไปสองเดือน ลงไปเจ็ดกิโล นี่ ดังนั้นเราก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะว่าต้องบอกว่าสารสกัดเราทั้งหมดเนี่ย มันมาจากธรรมชาติ
ใช่ไม่ใช่สารอันตราย
ใช่ ฉะนั้นแล้วคือบางทีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอาหารด้วย ขึ้นอยู่กับระบบเผาผลาญภายในของเรานะคะ ขึ้นอยู่กับวินัย ถ้าเราออกกำลังกายเพิ่มมันก็ดี เพราะว่าอย่างในตัวของชาเม่ไซเอสเนี่ย ก็คือจะมี L-Carnitine อยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วมีตัว green tea ที่เป็นอินโนวาที
หรือว่าที
อ่า ก็เป็นนวัตกรรมที่เราก็ดึงมาใส่อีก อันนี้คือเรื่องของการเผาผลาญเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ย มันก็มีส่วนในการช่วยอยู่แล้ว ถูกไหมคะ แต่ว่า